ศึก 9 ทัพ ศึก 9 ทัพ
สตรีหาญรบกล้า ทัพเรือของพม่าที่มียี่วุ่นเป็นผู้บังคับการ ได้ยกออกจากเมืองมะริด และโจมตีเมืองตะกั่วป่า หลังจากนั้น ก็ได้โจมตีเมืองตะกั่วทุ่ง ซึ่งเป็นที่ทำการของผู้สำเร็จราชการหัวเมืองฝั่งตะวันตก
เผามันให้ราบ และเตรียมตัวไปบุกเมืองถลาง
คุณหญิงจันทร์ภริยาเจ้าเมืองถลางถูกจับเป็นประกันที่เมืองตะกั่วทุ่งเพราะขาดส่งค่าภาคหลวง เมื่อเมืองตะกั่วทุ่งแตก จึงได้หนีกลับมาที่เมืองถลาง
ข้าวของโดนขโมยไปหมดแล้วเจ้าค่ะ ไอ้ขี้คอกมันไม่รู้จักซ้ำเติมกันไปถึงไหน
เจ้าจะคำควรไปใหญ่ข้องหนอกกายไม่ตายก็ห้าไม่ได้
เฮ้ยหยุด
นี่พี่เองทองพูน
พี่จัน
คุณพีนี่มาได้ น่านับถือยิ่งนัก
พี่จัน
หนูกลัวจะไม่ได้เจอหน้ากันเสียแล้ว
พอขายปลาขลาแตกผีก็รีบหนีออกมา ว่างจากได้ปรงศพเจ้าคุณผีให้แล้วเสร็จ
เห็นทีของทัพมันนั้นคงไม่ได้ครับ พอมา ปลาจะมาถึงแล้ว
นี่กันเถอะจ้ะ
ไม่ผีจะอยู่ที่นี้
อยู่ไม่ได้ยังไงก็ต้องหนีก่อน เสร็จศึกแล้วคอยกลับมา
พวกเจ้าคิดหรือว่าฮัดนี่ไปเข้านี่ กลับมาจักมีแผ่นดินให้อยู่ ยังมิทันได้สู้ ก็ยอมทิ้งบ้านเมืองให้พวกมันมาเหยียบย่ำง่ายๆงั้นเหรอ
แต่เขาว่าพวกมันหยอกทับใหญ่มา พวกเราสู้ไม่ได้หรอก
เจ้าพูดมีส้มกับเกิดมาในตระกูลเจ้าเมืองทะล่าง พอเราปูเราลำบากยากแค้นเพียงไรกว่าจะรวมเมืองทะล่างให้เป็นบ้านเมืองได้ แต่พวกเจ้าอะยอมยกให้ข้าศึกได้โดยง่าย น่าอดสู้ยิ่งนัก
แล้วผีคิดจะทำเช่นไร
พวกเจ้าจะนี่เขาสุดแต่ใจเถิด ส่วนผีอะจะอยู่ที่นี้ แม่ตัวตายก็ไม่ยอมยกเอาแผ่นดินของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ให้พวกมันโดยง่ายหรอก
ฉันจะอยู่สู้กับผี
คุณหญิงจันเป็นธิดาคนโตของเจ้าเมืองถลางในอดีต สามารถดูแลน้องๆและไพร่พล มาตั้งแต่ยังไม่ออกเรือน จึงมีความเข้มแข็งและไหวพริบดี มีฝีมือในการสู้รบ และรอบรู้ยุทธวิธีต่างๆสามารถคิดอ่านแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี ต่อมาคุณหญิงจันได้สมรสกับพระยาถลาง พิมล ก่อนที่ทัพพม่าจะยกมาไม่นาน เจ้าเมืองถลางซึ่งป่วยหนักอยู่ ได้เสียชีวิตลง และยังไม่มีเจ้าเมืองคนใหม่มาแทน มีเพียงนายทองพูน ลูกพี่ลูกน้องของคุณหญิงจันทำหน้าที่ปลัดเมือง คุณหญิงจันเป็นผู้ที่มองการไกลได้ติดต่อค้าขายกับพ่อค้าชาติตะวันตกมายาวนาน โดยเฉพาะได้ติดต่อค้าขายและสนิทสนมกับกัปตันฟรานซิสไลท์ชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นกัปตันเดินเรือติดต่อค้าขายกับเมืองท่าต่างๆในแถบมหาสมุทรอินเดีย สินค้าสำคัญที่คุณหญิงจันและครอบครัวขายให้กับพ่อค้าชาติตะวันตกคือ แร่ดีบุก ที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลให้ขุดแร่ ส่วนสินค้าที่ซื้อจากพ่อค้าคือ อาวุธปืนพร้อมด้วยกระสุนดินปืน ทางเมืองถลางจึงมั่นใจว่ามีอาวุธปืนและดินปืนมากพอจะต่อสู้กับพม่าได้ ความคิดที่จะต่อสู้กับพม่าของคุณหญิงจันได้รับการสนับสนุนจากคุณมุกน้องสาวและน้องชาย ซึ่งล้วนมีฝีมือในการรบ ตลอดจนกรมการเมืองคนอื่นๆ
พี่เชื่อว่า ข้าศึกมันจักตองมาขึ้นเถถาตะเภานี่เป็นแน่
ฉันก็คิดเช่นเดียวกับผี ถาตะเภาใกล้เมืองที่สุด และขึ้นฝั่งได้สะดวกกว่าที่อื่นใด
แต่ตรงนี้มันเป็นที่ราบ ไม่เหมาะแก่การตั้งขาย
เจ้าอย่าลืมว่าข้าศึกกำลังฮึกเหิม ที่ตี้ได้ตะกั่วถุง คงมีขาดดอกว่าเราจักสู้
ถ้าพวกมันรู้ว่าเราอย่างว่างเจ้าเมือง พวกมันคงยิงตายใจ คงไม่เลือกไปทางกันด้านแน่
ทางตะกั่วถุงเขารู้กันทั่ว มันต้องรู้แน่
เช่นนั้น จงเล็งปลูกขายที่บ้านเคียน ให้ผ่าผู้คนและเสบียงเข้าไปไว้ในขายให้หมด
ข้าว่า เราต้องแยกออกเป็นซ่องขาย อยากได้ขนมยิงมันเพิ่มอีกทาง
เจ้ามาพูดถูก
เช่นนั้นก็ตั้งซ่องขาย ให้เจ้าอาจคุ้มขายหนึ่ง ส่วนอีกขายหนึ่งให้ทองพูนเป็นหัวทับ
ตอนเนี้ยพวกบ้านดอนออกจากป้ามาแล้ว ได้ข่าวว่าผีจันน่ะจะนำสู้ซึก เขาเลยจะออกมาช่วย
พ่ออย่าได้คิดว่าจักช่วยฉันเลย ให้คิดว่ากำลังช่วยแผ่นดินเกิดของทุกคนจักดีกว่า
ฝ่ายเมืองถลางคาดว่า ทัพเรือพม่าจะจอดเรือขึ้นบกที่ท่าตะเภา ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะภูเก็ต บริเวณหน้าเมืองถลาง จึงออกประกาศอพยพผู้คน และรวบรวมเสบียงอาหารทั้งหมด เข้าไปอยู่ในค่ายที่ปลูกสร้างขึ้นใหม่สองค่าย แต่ละค่ายมีอาวุธปืนและปืนใหญ่ไว้เตรียมต่อสู้กับข้าศึก ทัพเรือของพม่าได้จอดเรือขึ้นบกที่ท่าตะเภาตามที่คุณหญิงจันคาดการไว้ จากนั้นก็ตั้งค่ายหลายค่ายเรียงรายชักปีกกาถึงกัน ที่บริเวณริมทะเลหน้าเมืองถลาง กองทัพพม่าซึ่งได้รับชัยชนะที่เมืองตะกั่วป่าและตะกั่วทุ่ง ไม่ได้คาดว่าทางเมืองถลางจะเตรียมตัวต่อสู้แข็งขัน เห็นได้ว่าทัพพม่าไม่ได้ตั้งค่ายมั่นคงแน่นหนา แต่ละค่ายไม่มีเชิงเทินหรือหอรบ หากเป็นลักษณะการปักเสาล้อมรั้วไว้คร่าวๆ นักรบถลางไม่รอให้เนิ่นนาน เปิดฉากการรบก่อนโดยทันที
นารีมีเดชล้ำแรงชาย เหตุบ่อยู่ดูได้ ด่วนแก่ แรงใจใช่แรงกาย เกินเพศดอกเนอ โดยที่ใจไม่แพ้ ไม่แพ้ไพรี
นี่เสบียงเหลือกี่มากน้อย
ยังไม่ถึง3 วันด้วยซ้ำขอรับ
สั่งให้คนออกไปหาสิ
ส่งไปหลายรอบแล้วขอรับ โดนยิงตายสิ้น
อัว ใครเป็นคนส่งข่าวว่าถลางไม่มีเจ้าเมืองแล้ว
เจ้าเมืองตายแน่แล้วล่ะขอรับศพยังคาอยู่ในจวนด้วยซ้ำ
อัว แล้วใหญ่พวกมันจึงกล้ากัดไม่วางเช่นนี้
เขาว่าพวกมันมีสตรีเป็นผู้นำทัพขอรับ
โกหก เจ้าหมิ่นข้า ว่ารบกับสตรีกันนั้นนะ
หัวทัพ พวกถลางมีทัพใหญ่มาช่วยแล้ว
สั่งทหารทุกคน ออกไปรบกับพวกมัน
แต่ว่าตอนนี้พวกมันมีกองทัพใหญ่มา
หยุด ข้าสั่งให้บุก
คุณหญิงจันออกอุบายให้ชาวเมืองถลางทั้งชายหญิงแต่งกายอย่างทหาร ล่อให้ฝ่ายข้าศึก เข้ามาใกล้วิถีกระสุน
พวกมันออกมาแล้ว ทุกคน นิ่งไว้ก่อน รอให้คนในค่ายยิงปืน ถึงจึงคอยลบ
พวกเราอย่าหวาดกลัวให้มันเห็น หากมันเห็นจักเสียแผน
จักสวดมนต์หรือลำไห้ก็ทำเถิด ขอเพียงเธออย่าถอยหนี ให้นึกถึงหน้าลูกหลานของพวกเราไว้ สักวันหนึ่ง เขาจะขอบใจ ที่เรายืนยัดอยู่เพื่อพวกเขา
เฮ้ย นี่มันผู้หญิงนี่หว่า
เฮ้ยไปกลับเข้าขาย กลับเข้าขาย ไปเร็วเร็ว
ทหารพม่า ถูกปืนของชาวเมืองถลางระดมยิง จึงขาดขวัญกำลังใจ ทัพพม่า ล้อมเมืองถลางอยู่ประมาณ1 เดือน แต่ไม่สามารถตีค่ายของชาวถลางได้ เพราะคุณหญิงจันทร์และคุณมุกน้องสาว รวมทั้งกรมการเมือง ตลอดจนราษฎร ทั้งหญิงและชาย คนหนุ่มสาวและผู้สูงวัย ต่างร่วมมือกันต่อสู้ ป้องกันเมืองอย่างสุดความสามารถ ในที่สุดเมื่อเสบียงอาหารหมด และทัพพม่าไม่สามารถออกไปรวบรวมเสบียงจากเมืองถลางได้ ยี่วุ่นแม่ทัพพม่า จึงต้องเลิกทัพกลับพม่าไป เมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2328 พระราชพงศาวดารรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งกล่าวว่า ขณะที่สมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรสถานมงคล เสด็จกลับถึงพระนครแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชโองการโปรดให้ มีตราออกไปยังเมืองถลาง ตั้งกรมการผู้มีความชอบในการสงครามเป็นพระยาถลางขึ้นใหม่ แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งจันทร์ภรรยาพระยาถลางเก่า ซึ่งออกต่อสู้รบพม่านั้นเป็นท้าวเทพสตรี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งมุกน้องหญิงเป็นท้าวศรีสุนทร พระราชทานเครื่องยศโดยควรแก่อิสตรีทั้งสองคน ตามควรแก่ความชอบในสงครามนั้น
ความชอบกอบเกียรติแกล้วการรง ท้าวเทพกษัตรีทรง แต่งตั้ง ศรีสุนทรอนง อีกหนึ่งนางนา นามติดตำนานครั้ง ศึกเปืองเมืองทลาง
ศึก 9 ทัพ